สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับลีนลอยนะครับ ก็วันนี้ก็ มาอยู่Zone4Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การลงดัน แบบ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมก็จะสลับไปตัวที่ลงดันนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็สลับมาที่ตัวลงดันแล้วนะครับ ก็ดูเงินนะครับ เงินนี่ลง3ตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิด ว่าแต่ละตัวได้เงินเท่าไหร่ ลง3จอนะครับ ลงมา12ชั่วโมง กว่าๆนะครับ เงินก็จะได้ตามนี้เลยตัวหลักจะได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะ ตัวหลักไม่ได้ใส่คูณเซนนะครับ ตัวรองใส่คูณเซน9ส่วน แล้วก็มีหลุดบ้างหลุดไปประมาณ 7-8 รอบนะครับ ปัจจัยเงินมันก็จะได้น้อยนะ บวกกล่องนะครับ ขยะนินจาก็จะได้ประมาณเกือบ500ถึง700นะครับ ได้เยอะมากเลยนะ เหรียญคิวก็ได้เกือบ600นะครับ เหรียญแก๊ง กุญแจนี่ของหลักเลยนะครับ ลงไปประมาณ 12 ชั่วโมงครับ ได้มา ของสกิลก็จะได้ประมาณ 600กว่านะครับ ได้เยอะกว่ากุญแจ ตกกล่องละ 18,000 นะครับ หรือชุดละ18 บาทก็ จะได้ราคาประมาณราวๆอยู่ที่ 120 บาทนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายนะ ผมใช้เอง กุญแจก็ ช่วงนี้ตกอยู่ที่ดอกละ 75,000 ครับ ดอกละ 75,000 ขึ้นมาแพงมากเลยนะครับ แพทนี้ทำตลาดแตกเลยโอ้โห ไม่ไหวเลย <laughs> ก็ ตอนผมลงก็เฉลี่ย ชั่วโมงหนึ่งเฉลี่ย40 ดอกนะครับ ก็จะได้มาประมาณที่ 360เนาะ360โดยประมาณ แจดอกละ 75,000 2 ดอกก็ปาไปแล้ว 1.5 บาทนะครับ มาดูพวกขยะดีกว่านะขยะกล่องดันทั้งหลายว่าลงไปกี่รอบนะครับ ทีนี้ออกไปหาทางร้านแบบนี้ เอาไม่มี อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เกิดมาแล้วมั้งนี่ไง มีทางร้านนะครับ ตั้งให้ดูเลย ของ unique ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6K นะครับ 6K ได้มา191กล่องนะครับ กล่องแรอยู่ที่ 13,000 นะครับ ได้มา163กล่อง ของ legend อยู่ที่ 18,000 นะครับได้มา113กล่อง กล่อง ultimate นะครับอยู่ที่ 25,000 นะครับได้มา68กล่องนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็น ทั้งหมดก็535นะครับ535รอบที่ลงไปนะครับ มันก็ไม่ถึง500หรอกครับมันหาร3ด้วยก็อยู่ที่ประมาณ178รอบต่อตัวนะครับ ก็ เฉลี่ยรอบละ เฉลี่ยชั่วโมงละ15รอบนะครับผม ลงไปเรียนไปด้วยก็มันก็เลยช้าหน่อยนะ ก็จะได้ออกประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้น้อยหน่อยนะ ได้น้อยกว่าเฉลี่ยมาตรฐานเขาลงกัน 16-18 รอบนะครับ กุญแจ2นี่ของหลักนะครับของหลักประจำแพ็คนี้แพงมากๆแพงแบบ โอ้โหแพงแบบน้ำหูน้ำตาแตกเลยครับ แพงแบบ ไม่เหลืออะไรเลย แพงเกิน <laughs> มีแววว่าจะอัพขึ้นมาอีกครับของแรงมันดีนะ กุญแจ แค่กุญแจอย่างเดียวก็โอ้โหทำผมเกือบ 100M แล้วมั้งเนี่ยวันนี้ ฟาร์มวันเดียวเกือบ 100M แล้ว วันนี้ก็ ลืม เซตที่ใส่ลงดันนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ของที่มันแพงก็ แจ2นะครับแบบนี้ราคาขึ้นเรื่อยๆเลยคนรับ ผมเห็นในกลุ่มรับ 100K เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่หัวบอง6ส่วนนะครับกิ10เอากิ10ตอนแรกว่าจะเล่นวอลบอง9ส่วนแต่ตอนนี้มาเล่นเมจิก3ส่วน เอากีอีก10นะครับ ก็ใส่สปริง6ส่วนนะครับกับธานอส2ส่วน แล้วก็โลนะครับ skill ก็ตามนี้ตอนแรกว่าจะบวก10ให้หมดเลยแต่ว่า งบไม่พอนะครับเดี๋ยว ไว้ค่อยทำ แล้วกัน ตรงนี้สยาก็จะใส่สยาเส้นคุณ2%นะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆก็เพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ